รวมวิธีแก้ปัญหาล็อกอินเข้าแอป Youpik เวอร์ชั่น 2.0 สำหรับสมาชิก Youpikker ปัญหาการล็อกอินสำหรับสมาชิก Youpikker 1. หากสมาชิกต้องการล็อกอินเข้าบัญชีเดิม ให้ล็อกอินผ่านช่องทางเดิมเท่านั้น เช่น ผ่านช่องทาง Facebook ผ่านช่องทาง LINE หรือผ่านช่องทางเบอร์โทรศัพท์ 2. หากท่านจำไม่ได้ว่าเคยล็อกอินผ่านช่องทางใด หรือล็อกอินแล้วพบว่ารหัสคำเชิญเปลี่ยนไป สามารถสแกน QR Code นี้ หรือกดลิงก์ในแคปชั่นหัวข้อ แจ้งปัญหาหลังล็อกอินเข้าแอป เพื่อกรอกฟอร์มแจ้งปัญหา ทีมงานจะตอบกลับภายใน 5 วันทำการผ่านอีเมลที่คุณกรอกไว้ 3. หากล็อกอินแล้วพบว่าจำนวนสมาชิก Youpikker ของคุณลดลง อาจเนื่องมาจากสมาชิกไม่ได้กดข้อความยินยอมถ่ายโอนข้อมูลจากแอปเวอร์ชันเก่า คุณสามารถสแกน QR Code นี้ หรือส่งลิงก์ในแคปชั่นหัวข้อ แบบฟอร์มกดแสดงความยินยอม ให้เพื่อนของคุณกดได้ ซึ่งข้อมูลจะไม่ส่งผลกับสถานะ Youpikker หรือการได้รับค่าคอมมิชชั่นปกติตามสถานะ Youpikker ของคุณ โดย Youpik ได้ทำการอัปเดตฟีเจอร์เพื่อนในทีมเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ Youpikker จำเป็นต้องอัปเดตแอปเพื่อมองเห็นเพื่อนทั้งหมดในทีมของคุณ 2. ปัญหาค่าคอมมิชชั่นสำหรับสมาชิก Youpikker 1. เช็คค่าคอมมิชชั่นปัจจุบันได้ที่ช่องรายได้รวม ซึ่งจะแสดงรายได้ที่เกิดขึ้นตั้งแต่การอัปเดตแอปวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 เท่านั้น 2. เช็คค่าคอมมิชชั่นที่ค้างในแอปเวอร์ชันเก่า สามารถเข้าไปเช็คได้ที่ปุ่มประวัติค่าคอมมิชชั่น Youpikker จำเป็นจะต้องเข้าสู่ระบบอีกครั้ง เพื่อเป็นการป้องกันความเป็นส่วนตัว และจำเป็นต้องเข้าสู่ระบบผ่านช่องทางเดิมที่ล็อกอินเข้าไปเป็นรหัสคำเชิญของคุณ ระบบจะแสดงค่าคอมมิชชั่นเก่า ซึ่งท่านสามารถคำนวณได้ด้วยตัวเอง 3. สามารถเช็คได้ผ่าน QR Code นี้ หรือเข้าลิงก์หัวข้อเช็คประวัติค่าคอมมิชชั่น กรอกรหัสคำเชิญ ต่อด้วยหมายเลขบัญชีธนาคารที่เคยให้ข้อมูลไว้ คุณก็สามารถเช็คประวัติค่าคอมมิชชั่นย้อนหลังได้ทันที สรุปปัญหาและการแก้ไขสำหรับสมาชิก Youpikker 1. หากล็อกอินแล้วรหัสหรือชื่อไม่ตรงตามเดิม สามารถสแกน QR Code นี้ ทีมงานจะตอบกลับภายใน 5 วันทำการผ่านอีเมลที่คุณกรอกไว้ 2. หากจำนวนเพื่อนและ Youpikker เก่าไม่ครบตามเดิม อาจเนื่องมาจากเพื่อนในกลุ่มไม่ได้ทำการกดยืนยันจากแอปเวอร์ชันเก่า ทั้งนี้ยอดดังกล่าวไม่ส่งผลใดๆต่อสถานะปัจจุบันของคุณ Youpik ได้ทำการอัปเดตฟีเจอร์นี้เป็นที่เรียบร้อย หากคุณยังมองไม่เห็นเพื่อนในทีม โปรดอัปเดตแอปใหม่อีกครั้ง 3. ค่าคอมมิชชั่นเดิมไม่ได้หายไป เรายังคงทำการชำระตามปกติ ทั้งนี้คุณจำเป็นต้องมียอดสะสมครบ 100 บาท จึงจะมีการทำการชำระเกิดขึ้นตามรอบบิล โดยคุณสามารถเช็คประวัติค่าคอมมิชชั่นย้อนหลังได้ ที่ปุ่มประวัติค่าคอมมิชชั่นในแอป โดยการล็อกอินอีกครั้งตามเดิม หรือสแกน QR Code นี้เพื่อเช็คค่าคอมมิชชั่นย้อนหลังได้